สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด Channel by แม่สดอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ เราจะพาไปทำเมนูง่ายๆกันนะคะ เมนูด่วนๆ ก็คือไข่เจียวสมุนไพรค่ะ แล้วก็ลาบอีสานนะคะ คือเรามีหมูสับในตู้เย็น เราก็จะทำเมนูง่ายๆ ประกอบกับว่าเมื่อวานนี้แม่สดแช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ ลองข้าวเหนียวที่ผสมข้าวกล้องนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นอาหารมื้อกลางวันค่ะ เดี๋ยวตามไปเก็บสมุนไพรกันก่อนเลยนะคะ ไปเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราเก็บพริกนะคะ เราจะใส่พริกด้วยนะคะ พริกขี้หนู เก็บใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ สี่ห้าเม็ดค่ะ โหระพานะคะ เราจะใส่โหระพาเป็นผักในตัวนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราไปเก็บสะระแหน่มาด้วยนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ล้างนิดนึงนะคะเราจะหั่นผักชีฝรั่งเพื่อใส่ลาบ หั่นหอมแดง สะระแหน่ แล้วก็ใบมะกรูด ใช้ใช้ตะไคร้ครึ่งต้นพอนะคะ ใส่ไข่เจียว ใบโหระพา ใบมะกรูดค่ะ เราจะทำไข่เจียวสมุนไพรนะคะ เราใช้วัตถุดิบในสวนนะคะ มีโหระพา ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งหมูสับนะคะ เดี๋ยวเราทำลาบ เราแบ่งหมูสับออกมานิดหนึ่ง ใส่หมูด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ด้วยค่ะ ค่ะ เราจะใส่ไข่ไก่สี่ฟองนะคะแล้วก็คน เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ช้อนทานข้าวค่ะ เจ็ดสามส่วนสี่ของช้อน แล้วก็พริกไทยป่น ก็ซอสปรุงรสค่ะ แค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็นำไปทอด ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เจาะลงไปว่าร้อนหรือยัง แล้วโอเค แล้วก็ใส่ใช้ไฟกลางนะคะ เราเกลี่ยเพราะว่าไข่หนานะคะ เราก็จะเกลี่ยให้ไข่ลงพื้น เพราะว่ากระทะเทฟลอนนี่ปกติมันก็ไม่ติดกระทะอยู่แล้วนะคะ แบ่งส่วนแล้วก็ ตักลง ไฟแรงก็จะเกรียมนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าไฟแรงไปหมูก็จะไม่สุก อันนี้เราก็เพราะเราใส่หมูสับด้วย ค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะลวกหมูนะคะ แต่เราไม่ใช้น้ำเยอะนะคะ จะคั่วหมูให้สุกในกระทะนะคะ เพื่อทำลาบค่ะ เราก็ใส่หมูบดลงไปเลยนะคะ แล้วก็รวนหมูให้สุกในกระทะนะคะ อันนี้เราจะรวนพอสุกนะคะ ไม่รวนนานนะคะ ถ้านานเกินไปนี่ก็จะทำให้ หมูแข็งกระด้างค่ะ แล้วก็หมูที่ใช้บดจะเป็นหมูติดมันนิดนึงนะคะ อันนี้เราซื้อสำเร็จรูปมาจาก เซเว่นนะคะ เดี๋ยวนี้เซเว่นมีหมูสับขายแล้วนะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ คือน้ำไม่แห้งมันก็ไม่ไหม้อยู่แล้วนะคะ เป็นการรวนหมู ให้มีน้ำเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ ข้าวคั่วลงไปพริกป่นมะนาว หอมซอยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็สุกแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นจะใส่พริกนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ว่าชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูด แล้วก็สะระแหน่นะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ ใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ มะนาวที่สวนค่ะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยเนาะ ค่ะ แค่นี้ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ ดูสีสันเหมือนจะไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยชอบทานเผ็ดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมพริกอีกนิดนึงนะคะ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวชิมดูนะคะ ต่อมาเราก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ สองสาม นาทีก็เสร็จนะคะ แล้วก็ชิมดูรสชาติค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะเนี่ย ทานเล่นก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทุกท่านสามารถทำทานเองได้ในเวลาสั้นๆนะคะ ในมื้ออาหารกลางวันนะคะ กับไข่เจียวสมุนไพรกับลาบค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ